นะคะ ทุกคนค่ะ พี่ปาทำเองค่ะ ก็ขาดไม่ได้เลยสามีพี่ชอบมากกระเทียมเจียว นัดหมอ แต่ละครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเมืองไทยที่ตอนนั้นย่าล้มสะโพกหักให้ติดต่อ nine one one เลย เขาจะไม่ให้เราวางสายนะคะ ทุกคนจนกว่าเขาจะมาถึงบ้านเรา การพบหมอที่นี่เราก็จะมานั่งรอหมอ ในห้องแคบๆอย่างนี้นะ ไม่ต่ำกว่าชั่วโมง เจอหมอไม่เกินสิบนาทีนะคะ ทุกคนเป็นห้องสี่เหลี่ยม แล้วถ้าคนไม่ถือโทรศัพท์หรือหนังสือมาด้วย คุณจะรู้สึกว่าเหมือนขังขังเดี่ยวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ปา คนเก่าคนเดิมนะคะ <laughs> วันนี้มาชวนกินก๋วยเตี๋ยว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ หลังจากไปเที่ยวกลับมาพี่ปาก็ป่วย วันนี้มื้อแรกที่อยากจะซดน้ำร้อนๆนะคะ ก็เลยจะมากินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆทำเองนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสามีพี่ชอบมากกระเทียมเจียว สามีพี่เขาจะใส่กับทุกอย่าง เพราะความชอบของเขานะคะ เสร็จแล้วพี่ปาก็มีนัดหมอนะคะ ไม่สบายก็ได้ไปหาเขาเลยทีเดียว การเจอหมอที่ที่เมืองนอกเนาะคนที่อยู่เมืองนอกก็จะเข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แต่ว่าพี่โชคดีว่าวันนี้ หมอประจำตัว primary doctor อยู่แล้ว ก็ไปด้วยกันทั้งสองคนนะคะ สามีพี่ก็มีนัดไปแล้วรอบหนึ่งตอนเช้า ก็นัดเรื่องกระดูกตอนตอนบ่ายบ่ายสองเราก็ ต้องไปเจอหมอคนเดียวกันอีกรอบหนึ่งนะการเจอหมอที่นี่ไม่ว่าคุณจะป่วยไข้ขนาดไหน บางทีอ่ะ เราหายแล้วนะคะ ถึงได้เจอหมอ การนัดหมอ แต่ละครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเมืองไทยที่ว่าเราจะไปหาตอนไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เราประสบการณ์ตอนที่คุณคุณย่าล้มเนาะอันนี้ก็ประสบการณ์ตรง ตอนนั้นย่าล้ม สะโพกหัก เราเราความที่เราไม่รู้ เราไม่รู้เราก็โทรไปโรงพยาบาล โทรไปเรียก ambulance โทรไปเขาก็ไม่มานะเขาก็บอกว่าให้ติดต่อ nine one one เลย ความที่เราไม่รู้ ก็เลยอ่ะมามามาคิดกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมต้องต้องติดต่อ nine one one ต่อ nine one one ไปเขาก็อ่าเขาก็เขาก็สอบถามเราทั่วไปว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงไง blah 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 แล้วก็ ตำรวจเขาก็จะมาบ้านเรา แต่นี่สามีพี่บอกว่าเหตุการณ์ไม่ถึงขนาดตำรวจมาแค่แม่ล้มเราต้องการ ambulance แค่นั้นนะเขาก็เลยอะประสาน ambulance ให้ภายใน ห้า นาที ambulance ก็มาถึงนะคะ แต่ถ้าว่าในกรณีที่มันมีการ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม ถ้าโทรไป nine one one อ่ะเขาจะไม่ให้เราวางสายนะคะ ทุกคนจนกว่าเขาจะมาถึงบ้านเรา แต่ว่าเขาเร็วมากภายใน ห้า นาทีเขาก็มาถึงแล้วนะคะ ในในการที่เขาว่าห้ามวางสายจนกว่าเขาจะมาถึงเนี่ยคือเราต้องคุยกับเขารายละเอียดทุกอย่างที่ข้อมูลทุกอย่างเราเขาจะถามเรามาเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะจะจะถามเราไปเลยนะคะ อันนี้ก็คืออันกรณีที่การ เรียก ambulance หรือรถโรงพยาบาลที่นี่หรือไม่ว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรกลางค่ำกลางคืน ไม่ใช่ว่าอยู่เราโทรเรียกอ่า มูลนิธิหรือเรียกโรงพยาบาลได้เลยนะคะ เราต้องประสานกับตำรวจเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามัน ตำรวจเขาจะเป็นคนประสานกับ ambulance ไม่ใช่ไม่ใช่เราประสานนะคะ หาหมอนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่เมืองไทยง่ายที่สุดแล้ว คุณอยากเจอหมอตอนไหนก็ได้ คุณอยากพบตอนไหนคุณก็ได้พบนะคะ อยู่เมืองนอกอ่ะ บางทีน่ะ เรานัดหมอหายป่วยไปแล้วจนเราลืมไปแล้วว่าเรานัดหมอด้วยเหตุอะไร จนพอถึงวันนัดหมอ เราลืมค่ะ ลืมว่าเราเป็นอะไรมา เพราะมันนานแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพอพอนัดหมอ เราต้องไปนะคะ ถึงเราจะหายแล้ว เพราะว่าเขาจะไปไปถามอาการเราแล้วเขาจะเช็คย้อนหลังให้เรานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องถ้าอาการไม่ได้หนักอะไร เขาก็แค่แนะนำเราว่าให้เก็บวิตามินตัวนู้นนี่นั่นแค่นั้น แต่ถ้าจำเป็นต้องต้องจ่ายยา เขาก็จะเขียนเขียนใบจ่ายยาให้ ยาทุกชนิดต้องได้รับการสั่งยาจากหมอเท่านั้นนะคะ แล้วพอสั่งเสร็จแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าออกมาข้างหน้าแล้วจ่ายรับยาเหมือนบ้านเรานะคะ พอเขาเขียนใบสั่งยาเสร็จแล้ว ตรงนั้นน่ะ เราจ่ายแค่ค่าหมอนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะมาร้าน pharmacy หรือร้านมันใกล้บ้านเรา ที่สุดเขาก็จะพอเสร็จแล้ว เราจะตรงไปที่ร้านยาไปแจ้งเขาว่าเรามารับยา เพราะว่าต้องไปจ่ายที่ร้านยาอีกนะคะ ค่ายา มันไม่เหมือนเมืองไทยคือไปที่เดียวจบจบทุกที่ ที่นี่ไม่ใช่นะคะ ก็คือเราไปโรงพยาบาลแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ถึงเราจะไปหาหมอหมอประจำตัวเราอย่างเงี้ย พี่ปาจะไปหาหมอประจำตัวพี่ปาอย่างเงี้ย ไปถ้าเกิดว่าพี่ปาจำเป็นต้องเอ็กซเรย์เขาก็จะส่งไปอีกที่หนึ่ง ถ้าพี่ปาต้องเจาะเลือดก็เขาก็ต้องส่งไปแลบอีกที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าส่งแล้วมีใบหมอแล้วเราไปเลยนะ มันไม่ใช่ค่ะ เราต้องกลับมาที่บ้านเรา แล้วเราต้องโทรไปหาหมอ หมอที่เราจะไปเจาะเลือด หรือหมอที่เราจะไปเอ็กซเรย์ว่าหมอ primary ฉันเนี่ยจะให้ฉันไป ฉันสามารถไปได้วันไหน เขาก็จะนัดวันเรามานะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีใบส่งตัวจากหมอของเราแล้วเราถือโดกๆไปได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องกลับมาบ้านมาโทรมาทำนัดกับหมอที่เราจะไปหาอีกทีหนึ่ง พอเราโทรนัดแล้วก็หมอว่าเอออาจจะพรุ่งนี้อาจจะสามวันสี่วันข้างหน้า วันนู้นวันนี้ เวลานู้นวันนั้นถึงจะไปได้นะคะ ก็พอหลังจากเราได้ได้ตัวนั้นเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์หรือตรวจเลือดตรวจอะไรก็ตามที่ที่หมอประจำตัวเรา น้องแมวร้องอ่าทีนี้หมอหมอประจำตัวเราเขาก็จะนัดเราอีกทีหนึ่ง เพื่อจะไปไปเพื่อจะไปฟังผลว่าผลเลือดเราเป็นยังไง กระดูกเราเป็นยังไง ผลเอ็กซเรย์เราเป็นยังไง หลังจากนั้นถ้ามันไม่มีอะไรเขาก็แค่แค่นั้น แต่ถ้าว่ามันมีอะไรเขาก็จะมีขั้นตอนรักษา ถ้ามันเป็นรักษาเกี่ยวกับอย่างอื่นอีก เขาก็ส่งเราไปที่อื่นอีก ทุกอย่างเราไม่ใช่ง่ายใช่ว่ามีเงินแล้วหาหมอได้นะคะ คุณต้องนัดหมอ คุณต้องติดต่อหมอ คุณต้องต้องคุยกับเขา แล้วก็ ประกันสำคัญมากรู้จักกันว่าประกันสุขภาพนั่นแหละ ทุกคนต้องมีถ้าไม่มี คุณก็ไม่ใช่ว่าคุณจะรักษาได้ เพราะว่ามีเงินอย่างเดียวรักษาไม่ได้ต้องมีเขาต้องถามหาประกันเรานะคะ ถึงจะรักษาได้ถ้าเป็นเงินสด ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะลัดคิวได้ไม่ได้เลยค่ะ เงินสดก็รักษาไม่ได้ก็ตามคิว ไม่ใช่ว่าอยู่อเมริกาหรืออยู่เมืองนอก คุณมีเงินแล้วคุณจะรอดตายนะคะ ไม่ใช่ว่าไปลัดคิวรักษาได้นะคะ ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าขั้นตอนการรักษามันมีมันมีเป็นระบบเป็นห้องฉุกเฉินห้องห้องอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่มีสิทธิ์ไปโวยวายว่าคนไข้จะตายแล้วทำไมไม่มาดู เขาไม่มาดูคุณหรอกค่ะ ตามคิวเลยค่ะ ขนาดว่าตอนที่ครั้งล่าสุดที่คุณย่าอ่า pelvic กระดูกเชิงกรานหัก อันนั้นคือเรายกย่าได้เนาะเราก็พาไปเอง ไปห้องอ่าฉุกเฉินนะคะ ไป อี อาร์ เขาไม่ได้ว่าเขารีบมาหาคุณเลย คุณจะนอนโอดครวญอะไรก็เรื่องของคุณนะคะ คุณจะโอดครวญญาติพี่น้องก็วันวิตกอะไรก็ช่างของคุณ เขาก็ไม่ได้เข้ามานะ ถ้าเราไปแล้วเราแจ้งว่าเราเป็นนู่นนี่นั่นแล้วก็ตามคิว ตามคิวเท่านั้นนะคะ บางคือแบบ มันไม่มีอะไรที่มันจะ perfect นะคะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไหน ก็คือไม่มีอะไร perfect โดยเฉพาะการหาหมอ ไม่ใช่ว่าอ่ะหมอพยาบาลเขามีหน้าที่มามาดูแลรักษาเราด้วยจรรยาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยหมอพยาบาลจะคนไข้มาก่อน เขาจะไม่ ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง แต่คนที่นี่เขาจะ protect ตัวเขาเองก่อนนะคะ หมอพยาบาลเขาจะ protect ตัวเองก่อน แล้วก็ครอบครัวเขาก่อน เขาไม่มา มากระโจนลงมาดูแลคนโดยที่ ไม่ระวังตัวนะคะ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นก็คือเกิดเป็นคนไทยอยู่เมืองไทยสบายที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ การหาหมอง่ายมาก แล้วก็รักษาฟรีที่เมืองไทยก็มีที่นี่ไม่มีนะคะ ต้องมีขั้นตอนระบบเขาเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่อยู่ๆก็เดินไปแล้วได้สิทธิ์เลยนั้น มันไม่ใช่เราประสบการณ์ตรงเนาะการเรียก ambulance การเจอหมอ การการรักษาที่อเมริกานะคะ ก็มาเล่าให้ฟัง ว่ามัน ต่างจากบ้านเรามากนะคะ พี่ปาก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้พี่ปานะคะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ